ค่ะวันนี้นะคะช่อง Wiphavan Mam นะคะ จะพาคุณผู้ชมมาชมบ้านพร้อมที่ดินนะคะ เป็นบ้านสองหลังนะคะ พร้อมที่ดินเปล่า สาม ไร่ สาม งาน ยี่สิบเอ็ด ตารางวานะคะ แปลงที่ดินแปลงนี้ก็จะเป็นมันสำปะหลังนะคะ ที่รวมทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นหน้ากว้างมากๆนะคะสำหรับแปลงนี้เลยที่พี่นัทอยู่อีกนะคะ เลยไปอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็รวมพื้นที่ทั้งหมดเลยนะคะ จนเลยกับรถของแหม่มไปอีกตรงนู้นนะคะ แล้วจะมีบ่อน้ำอยู่ตรงนู้นเลยค่ะ แล้วก็แปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ สวยงามมากๆ จะอยู่ติดกับถนนสาธารณประโยชน์ หน้ากว้างประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เมตรนะคะ มีบ้านสองหลังนะคะ ที่เปล่า สาม ไร่ สาม งาน ยี่สิบเอ็ด ตารางวา และมีบ่อน้ำสองบ่อด้วยกันนะคะ ปลูกต้นมะม่วงต้นกล้วยนะคะ แล้วก็ต้นอ้อย แล้วก็มีกอไผ่นะคะ ล้อมรอบบ่อทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นต้นโพนะคะ ทุกท่านสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็จะมีต้นมะม่วงนะคะ มีต้นมะกรูดมะนาวนะคะอ่าแบบไม่แน่ใจว่าเป็นมะกรูดหรือมะนาว <laughs> แต่มะกรูดน่าจะอยู่ข้างหลังนะ ต้นใหญ่มากๆเลย แล้วก็จะมีแบบพืชผักสวนครัวนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับค่อนข้างเยอะมากๆ หากลูกค้าสนใจที่ดินพร้อมบ้านหลังนี้นะคะ โทรหาแหม่มได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ อันนี้จะเป็นบ้านที่